สวัสดีครับพบกับผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Once Human นะครับ ไปต่อกันเลยไหมกับ Season Goal Phase ที่ 3 นะครับ แต่ก่อนไปนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม canonsetup นิดนึงนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันเลยนะว่าแต่ละ quest ทำยังไงบ้างนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าบางอันก็ยังไม่ผ่านนะฮะ มาดูกันนะฮะตัวนี่เลย What of the Lift นะฮะ นี่ครับ อันแรกนะครับ อันแรกเลยนะ เพื่อนๆก็ไปที่ตัวเสาบ้านนะครับ ไปที่เสาบ้านนะฮะ แล้วกดดูนะครับว่าตัวเรตติ้งเนี่ยของบ้านเราอะที่เราสร้างของไว้แล้วอะมีอยู่เท่าไหร่นะฮะ ถ้ายังไม่ถึง 300 เพื่อนๆวางของเพิ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาให้มันถึง 300 ไปเลยแค่นี้ก็ผ่านได้แล้วนะครับ quest นี้นะ ต่อมากันเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการที่เพื่อนๆนี่เลยไปฟาร์มนะ ปลูกต้นไม้1ต้นฮะ ปลูกไปเลยสร้างแปลงอ่ะ ปลูกผักไปเลยครับ แล้วก็รอลุ้นนะฮะ ให้ออกมาเป็นแบบ Deviant แบบเนี้ยของผมได้ Deviant Post เห็นไหมผมจะได้ Deviant Post มาเก็บปุ๊บผ่านทันทีนะฮะ แค่ Deviant Post แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ กอเดียวผ่านเลยนะจ๊ะ ต่อมานะครับ นี่อันนี้เป็นตัว Purchase นะฮะ ไปซื้อของนะฮะ ซื้อของกับตู้ Vending Machine นะครับ จากเพื่อนๆที่อยู่ในเกมนะครับ สามารถดูได้เลยนะว่าเนี่ยอย่างเมือง3เนี่ยจะเยอะนิดนึงนะ เพื่อนๆไปถึงปุ๊บก็หยิบมา1อันซื้อเลยป้าบผ่านทันทีนะครับ เควสต่อมาเลยนะ จะเป็นอันนี้นะฮะ เพื่อนๆสร้าง water pump นะครับ กด B แล้วก็กดวางเนี่ยเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็สร้าง water pump วางไว้ที่ดินนะฮะ แล้วก็อยู่ในเขตที่มี monster นะฮะ หรือว่าถ้าจำไม่ผิดจะมีตัวไอ้ปั๊มน้ำมันนะฮะ ดูดตัว crude oil เนี่ยขึ้นมาแล้วก็แค่1ชิ้นผ่านทันทีนะครับ เนี่ยรับปุ๊บผ่านเลยนะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นนี่เลยไปที่โต๊ะ craft weapon นะฮะ แล้วก็ตีบวกปืนนะครับ ตีบวกปืน calibrate ปืนให้เป็นบวก8แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อมานะ draw 1 legendary gun blueprint นะฮะ อันนี้เพื่อนๆไปที่ตู้wish machine นะครับ แล้วก็เลือกสุ่มอันไหนก็ได้นะฮะ ที่เป็นเกี่ยวกับอาวุธอะจะเป็นปืนสกาก็ได้ หรือว่าจะเป็นปืนป้าเชงก็ได้นะฮะ เลือกมาเลยอันใดอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะได้ง่ายหน่อยนะฮะ เพราะว่าใช้จำนวนการตีตู้อะไม่เยอะด้วยนะครับ ได้มา1อันผ่านทันทีนะ ต่อมานะครับ อันนี้นะฮะ เพื่อนๆไปที่ตู้นี่ครับ ตู้ Stardust Resonance Filter นะฮะ แล้วก็จับเอาหิน ตัว Eclipse Cortex Level 3 นะครับ จับยัดตู้ไปแล้วก็กดเริ่มให้มอนมาลุมนะฮะ พยายามคุ้มกันอย่าให้ monster มาตีตัวตู้ Resonance ของเราได้แม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ ทีเดียวผ่านเลยนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะฮะ ตัวของคอลัมน์ที่ 2 นะฮะ คอลัมน์ที่ 2 นะครับ อันแรกเลยนะ ตกปลาให้ได้ 10 ชนิดนะฮะ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ เพื่อนๆตกปลาในแม่น้ำเสร็จปุ๊บก็ไปตกปลาในทะเลนะฮะ จะได้ปลาที่ไม่เหมือนกันนะครับ นะ บางทีมีอีเวนต์ก็ไปตกกันเลยนะ จะได้ปลาที่แบบประหลาดมากขึ้นนะฮะ ต่อมานะฮะ อันนี้เป็น Mystical Case นะฮะ ไปตาม Stronghold ต่างๆ ก็จะเจอได้อยู่นะฮะ 1 Stronghold จะมีตัว Mystical Case 1 กล่องแน่นอนนะครับ ต่อมานะฮะ ขับรถ โอ้โห Initial D เลยสำหรับเพื่อนๆ เริ่มเกมมาตอนแรกๆ ที่ถ้ารถไม่แรงพอนะฮะ จะซื้อแกงได้ยังไง ไม่ใช่ เอารถนะฮะ ไปอยู่บนเขานะฮะ และ downhill ลงมาครับ รถจะทำความเร็วได้มากโคตรๆเลยนะ บอกเลยว่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ไม่ยากนะฮะ ต่อกันเลยนะครับ quest ต่อมานะ อันนี้เป็น ตัว รับสายโทรศัพท์นะฮะ เพื่อนๆ สามารถมาดูตาม map นี้ได้เลย แล้วก็มันจะมี 4 จุดนะครับ ผมจะเอา ตัว map ขึ้นให้ดูนะฮะ เพื่อนๆ สามารถไปตามจุด 4 จุดเนี้ย พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่าลืมมารับตัวของที่อยู่ตรงกลางด้วยนะฮะ มันจะเป็นตัวลูกบาศก์คิ้วเนี่ย รับของได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ผ่านเลยนะ ง่ายๆเลย ต่อมานะครับ จะเป็นตัว Puzzle Painting นะฮะ เพื่อนๆ สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยเนี่ย ผมเปิดในแมปให้ดูด้วยนะครับ สามารถมาอย่างจุดตรงเนี้ยง่ายสุดละ นะทำ quest ผมผ่านผมกดไม่ได้กดอัดไว้ตอนนั้น เพื่อนๆ สามารถกดคุยกับหนังสือแล้วก็คุยกับรูปเลิฟอะไรพวกเนี้ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วง่ายมากๆเช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะ อันนี้เป็น ตามหากล่องนี่ตามหากล่องล่องหนเนี่ยตามภาพนี้เลยนะฮะเนี่ยกล่องมันจะแบบเวลาเข้าใกล้กล่องล่องหนนะฮะมันจะมีกระพริบปิ๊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 บที่ตัวด้านหลังกระเป๋าด้านหลังเราจะมีกระพริบสีเหลืองๆนะฮะยิ่งกระพริบถี่แสดงว่าไอตัวกล่องล่องหนอยู่ใกล้เราแล้ว ทีนี้กดดีดนิ้วโป๊ะเข้าไปเนี่ย มันจะโผล่มาทีนี้เราสังหารมันได้เลยนะฮะแล้วจะได้ ตัวกล่องเนี่ยเปิดมาปุ๊บได้ Stella มาด้วยนะฮะทีนี้ก็ผ่านง่ายๆเลยฮะ10 กล่องเท่านั้น ลองหาดูนะครับไม่ยากเลย ต่อมาคอลัมน์ที่ 3 นะครับ คอลัมน์ที่ 3 เนี่ยอันแรกนะครับใช้ Deviant เนี่ยทำ damage 5,000 damage นะฮะเพื่อนๆสามารถใช้ตัวไหนก็ได้ที่ทำ damage ได้อย่างเช่นซามูไรเอยนะฮะเซโนซามูไรหรือว่าจะเป็น ตัวของ น้องหมาป่าก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นผีเสื้อก็ทำ damage ได้เช่นกันนะครับนะ เอามาใช้กันได้เลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยถึง 5,000 damage ก็ไป quest ต่อไปกันเลยนะฮะquest ต่อไปเนี่ยเพื่อนๆมาที่ตู้นะฮะจับ ตู้ไอ้ Deviant น่ะแล้วก็เราก็จับลูกกระเบะยัดตู้เข้าไป3ตู้ก็จบแล้วนะครับ quest นี้ง่ายนิดเดียวนะ ต่อมากันเลยนะฮะคราวนี้จะเป็นตัว Deviant Skill Restore 1000 HP คือเพิ่มเลือด 1,000 นะฮะเพื่อนๆสามารถเอาเยลลี่สีเหลืองยัดตู้ไปนะครับแล้วกดใช้นะทีนี้ กดเรียกออกมานะฮะ มันจะเป็นตัวกำแพงฮะเป็นตัว barricade ที่สามารถกันการโจมตีของศัตรูได้ด้วยแล้วก็ฮิวเลือดด้วยนะฮะ ตัวเนี้ยใช้ตีบอสบ่อยๆก็ดีเช่นกันนะครับเฟี้ยวนะนิดเดียวครับเลือด1,000เดียวแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วต่อมาเลยนะครับตัวนี้จะเป็น ใช้ตัว Transform เปลี่ยนร่างนะฮะโดยการใช้ตัว Transformation Cookie นะฮะอันนี้ใช้จากบ้านกิงเกอร์เนี่ยเข้าตู้ไปแล้วก็ไป ผสมแล้วก็ทำได้เลยนะฮะง่ายๆกันเลยนะครับ ต่อมาเลยนะฮะอันนี้จะเป็นตัว ใช้ skill ของ Deviant ลูกกระเบของเรานะฮะเพื่อนๆสามารถ ใช้เรียกกลับใช้เรียกกลับใช้เรียกกลับจนครบ50ทีก็ผ่านแล้วฮะโอ้โหอันนี้ ง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเลยนะเนี่ย ต่อมานะครับตัว challenge ตัวคอลัมน์ที่4นะครับมาดูกันครับตัวนี้ผ่าน Sigma Silo แบบ hard นะครับโดยที่ไม่ล้มเลย Sigma Silo อยู่ที่ไหนมาดูกันนะฮะ Sigma Silo นะครับขออนุญาตเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง Sigma Silo แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะ Sigma อันนี้อัลฟา เหมือน Sigma จะอยู่ข้างบนหรือเปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ Sigma Silo Sigma Silo Sigma Silo อยู่ตรงนี้ครับใกล้ตัวไกอา Cliff Monolith นะฮะอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆเมืองแรกเลยนะเดดวิลนะฮะ Sigma อันนี้เพื่อนๆผ่านระดับ hard แล้วไม่ล้มเลยก็ผ่านแล้วนะฮะสุด easy เลยนะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะฮะ ตัวของ Season Goal เอ้ยไม่ผิดอัน Season Goal ตัวต่อมานะครับอันนี้นะฮะไป Silo EX1 นะครับ EX1 นั่นเองนะฮะผ่านแบบ hard ผ่านแบบ hard ก็ผ่านได้แล้วนะครับ อันต่อมานะฮะจะเป็น ตัว นี่เลยค่าตัวนี้นะฮะไอตัว Hunter ตัวนี้อยู่ตรงไหนนั่นเองอยู่นี่ เพื่อนๆเปิด map ขึ้นมานะครับมันจะอยู่ที่ ตัวของ Monolith อันแรกเลยนะฮะ ไม่ Monolith อันแรกอยู่นี่ นี่เลยปราบบอสตัวนี้นะครับระดับ hard มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ระดับ hard ใช่ไหมเช็คอีกที ผ่านบอสตัวเมื่อกี้นะฮะระดับ hard แบบโซโล่นะครับผ่านไม่ยากครับตัวนี้ง่าย นะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะฮะต่อมานะครับจะเป็นตัวของ แมงมุม บอสแมงมุม hard solo นะฮะเพื่อนๆมาที่ map นะครับแล้วก็ไปที่ monolith ที่2นะฮะ อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่2สิอันที่3แล้วไหม อันที่3นะฮะ บอสแมงมุมตัวนี้เลยนะฮะผ่านระดับ hard แบบโซโล่ นะจ๊ะ อ่ะต่อมากันเลยนะครับ มาดูกัน จะเป็น ส่วนของ นี่เลยไอตัว hit Minibus เนี่ย ไอโจมตีจุดอ่อน500 ครั้งตัว Minibus เนี่ยจะเป็นตัวอีเวนท์ที่อยู่ใน map นี้ นี่ ช่วงที่ Minibus โผล่มานะจะเป็นตัวนี่เลย Close Encounter Minibus นะจะเป็นมือลงมา3มือ เพื่อนๆยิงที่ดอกไม้นะครับยิงที่ดอกไม้เนี่ยคือจุดอ่อนของเขาคือยิง1นัดก็ นับไปเลย1ผ่านแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะมาต่อกันเลยนะฮะของ อันสุดท้ายแล้วไหมอันสุดท้ายของเฟสที่3นะครับคอลัมน์ที่4นี่ อันนี้เป็น ผ่านไซโลนะครับผ่านไซโล PHI นะครับแบบ Hard Mode นะ แบบ Hard Mode ไซโล PHI อยู่ที่ไหนไซโล PHI อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงใกล้ๆ เมืองเกิดเราเลย ไซโล PHI กันนะ PHI ไซโลจ่าพี่มาแล้วจ่าอยู่ไหนเอ่ย ไซโล PHI นี่ครับอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตัดกลางระหว่าง map พอดีเลยเนี่ยฟืดเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ผ่านระดับ hard นะฮะ เพียงเท่านี้ก็ผ่านได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับตัวของ อะไรนะ ตัวของ Season Goal Phase 1 2 1 2 3 อันนี้เป็น phase ที่ 3 แล้วที่ผมทำมานะฮะเดี๋ยว phase ที่ 4 ที่ 5 รออีกสักอึดใจเดียวนะเดี๋ยวผมทำลงให้แน่นอนนะครับดูแล้วก็เพราะถ้าผมแปลตรงไหนผิดพลาดหรือว่ามี trick ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม canonsetup Mountain ด้วยนะครับมาเที่ยวแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ